ผึ้งมะนาวเมื่อวานนี้ก็ได้ทำข้าวต้ม ผึ้งมะนาวเมื่อวานนี้ก็ได้ทำข้าวต้มแบบนี้ข้าวต้ม เมื่อวานนี้ไปเอาตองมา วันนี้ก็ได้ข้าวต้มนะ ออกมาเขาก็จะไปท่อนตัดท่อนลงแล้วก็ เอามะพร้าวมาใส่ นี่คือผลงานเมื่อวานนี้ที่กินได้กินพอดีนะครับข้าวต้มเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีข้าวต้ม เมื่อวานนี้ไปเอาตองมา วันนี้ก็ได้ข้าวต้มนะ ออกมาเขาก็จะ มะนาวไร้เม็ดนะ ครับมะนาวไร้เม็ด แบบนี้ข้าวต้ม เมื่อวานนี้ไปเอาตองมา วันนี้ก็ได้ข้าวต้มนะ ออกมาเขาก็จะ น้ำผึ้งเราใส่เรียบร้อย แล้วก็เติมน้ำแบบนี้ข้าวต้ม เมื่อวานนี้ไปเอาตองมา วันนี้ก็ได้ข้าวต้มนะ ออกมาเขาก็จะไปกินน้ำมะนาวกัน ครับขอบคุณมากครับ ข้าวต้มของเราก็ได้เรียบร้อยมีคู่กันด้วย หน้าตาก็จะเป็น น้ำผึ้งเราใส่เรียบร้อย แล้วก็เติมน้ำได้กินพอดี เดี๋ยวก็จะกินให้ดูวันนี้ จะกินน้ำมะนาวกัน ครับขอบคุณมากครับ ได้กินพอดี เดี๋ยวก็จะกินให้ดูวันนี้ เป็นแบบนี้นี่ จะทำแบบนี้ ข้าวต้มนะ มาทำชามะนาวกินกัน ชามะนาวเอามะนาวใส่ก่อน ผึ้งมะนาวเมื่อวานนี้ก็ได้ทำข้าวต้ม โอเค กินไว้ก่อน แล้วค่อยกินกัน คู่กันแบบนี้เราไม่จากกัน <laughs> นะเราก็อย่าจากกันนะครับเราไปด้วยกันเรื่อยๆ ไปน้ำกันเวลาไปน้ำกันแบบขึ้นด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับคลิปที่ของเพื่อนเราทำ ข้าวต้มมัดให้ดู นะข้าวต้มมัดเขาก็จะมีข้าวต้มเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอุ่น โอเค ลูกโตเลย น้ำเยอะ โอเค กินได้ นะครับใส่ถั่ว ใส่มะพร้าว เวลาต้มสุกแล้วก็ ตัดท่อนตัดแล้วต้มของเราก็ได้เรียบร้อยมีคู่กันด้วย หน้าตาก็จะเป็นกินได้ นะครับใส่ถั่ว ใส่มะพร้าว เวลาต้มสุกแล้วก็ ตัดท่อนตัด เนี่ยก็ได้ น้ำผึ้งมะนาวละ ก็ต้มเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว น้ำผึ้งเราใส่เรียบร้อย แล้วก็เติมน้ำโอเค กินไว้ก่อน แล้วค่อยกินกัน มะนาวไร้เม็ดนะ ครับมะนาวไร้เม็ด แบบนี้ข้าวต้ม เมื่อวานนี้ไปเอาตองมา วันนี้ก็ได้ข้าวต้มนะ ออกมาเขาก็จะข้าวต้มของเราก็ได้เรียบร้อยมีคู่กันด้วย หน้าตาก็จะเป็นด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับคลิปที่ของเพื่อนเราทำ ข้าวต้มมัดให้ดู นะข้าวต้มมัดเขาก็จะมี ได้กินพอดี เดี๋ยวก็จะกินให้ดูวันนี้ ข้าวต้มเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวข้าวต้มของเราก็ได้เรียบร้อยมีคู่กันด้วย หน้าตาก็จะเป็น เนี่ยก็ได้ น้ำผึ้งมะนาวละ ก็ต้มเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวท่อนตัดท่อนลงแล้วก็ เอามะพร้าวมาใส่ นี่คือผลงานเมื่อวานนี้ที่กินได้กินพอดีนะครับ ลูกโตเลย น้ำเยอะ น้ำอุ่น โอเค นะ มาทำชามะนาวกินกัน ชามะนาวเอามะนาวใส่ก่อน แล้วก็ได้ น้ำผึ้งมะนาวละ ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับคลิปที่ของเพื่อนเราทำ ข้าวต้มมัดให้ดู นะข้าวต้มมัดเขาก็จะมี แล้วก็ได้ น้ำผึ้งมะนาวละ คู่กันแบบนี้เราไม่จากกัน <laughs> นะเราก็อย่าจากกันนะครับเราไปด้วยกันเรื่อยๆ ไปน้ำกันเราไปน้ำกันแบบคือ โอเค ได้กินพอดี เดี๋ยวก็จะกินให้ดูวันนี้ นะ ทำข้าวต้มก็ไปดูคลิปของเพื่อนนะไปดูคลิปของเพื่อนไปดูคลิปมาโอ้มดอะไร ไปดูคลิปมาก็มาทำนะ ทำข้าวต้มก็ไปดูคลิปของเพื่อนนะไปดูคลิปของเพื่อนไปดูคลิปมาโอ้มดอะไร ไปดูคลิปมาก็มาทำนะ ลูกโตๆนะ น้ำเยอะ คู่กันแบบนี้เราไม่จากกัน <laughs> นะเราก็อย่าจากกันนะครับเราไปด้วยกันเรื่อยๆ ไปน้ำกันเราไปน้ำกันแบบคือ น้ำผึ้งเราใส่เรียบร้อย แล้วก็เติมน้ำ แล้วก็ได้ น้ำผึ้งมะนาวละ ลูกโตๆนะ น้ำเยอะ โอเค กินไว้ก่อน แล้วค่อยกินกัน น้ำอุ่น โอเค ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับคลิปที่ของเพื่อนเราทำ ข้าวต้มมัดให้ดู นะข้าวต้มมัดเขาก็จะมีข้าวต้มของเราก็ได้เรียบร้อยมีคู่กันด้วย หน้าตาก็จะเป็นท่อนตัดท่อนลงแล้วก็ เอามะพร้าวมาใส่ นี่คือผลงานเมื่อวานนี้ที่กินได้กินพอดีนะครับน้ำอุ่น โอเค ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับคลิปที่ของเพื่อนเราทำ ข้าวต้มมัดให้ดู นะข้าวต้มมัดเขาก็จะมี แล้วก็ได้ น้ำผึ้งมะนาวละ จะกินน้ำมะนาวกัน ครับขอบคุณมากครับ ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับคลิปที่ของเพื่อนเราทำ ข้าวต้มมัดให้ดู นะข้าวต้มมัดเขาก็จะมีนะ ทำข้าวต้ม ก็ไปดูคลิปของเพื่อนนะไปดูคลิปของเพื่อนไปดูคลิปมาโอ้มดอะไร ไปดูคลิปมาก็มาทำนะ โอเค ข้าวต้มของเราก็ได้เรียบร้อยมีคู่กันด้วย หน้าตาก็จะเป็นคู่กันแบบนี้เราไม่จากกัน <laughs> นะเราก็อย่าจากกันนะครับเราไปด้วยกันเรื่อยๆ